สวัสดีครับกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับยุคนขยายปมร้อนวันนี้เราพูดถึงการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดนครปฐมในพื้นที่เขตห้านะครับหลังจากที่มีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งออกมาและกกต.ก็กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่จะถึงนี้เป็นวันเลือกตั้งซ่อมนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้แหละครับมีประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์สืบเนื่องจากว่าตรงกับวันพุธนะครับเป็นการมองภาพของปฏิทินว่าเอ๊ะเหตุไฉนกกต.ถึงไปจัดการเลือกตั้งในวันพุธเพราะโดยปกติแล้วจะจัดในวันหยุดก็คือวันอาทิตย์ซึ่งจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้ได้มากที่สุดตอนแรกก็ถูกตั้งคำถามไปไกลเลยนะครับว่านี่เป็นเกมของกกต.ในการวางหมากเพื่อจะสกัดกั้น ให้ไม่ให้คนเนี่ยมาใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่ในการเลือกตั้งเขตห้าจังหวัดนครปฐมหรือไม่แต่ไปเอามาก็เหมือนกับจะเงิบเหมือนกันนะครับเพราะเมื่อไปดูปฏิทินจริงๆจังๆแล้วพบว่าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนั้นตรงกับวันปิยมหาราชเป็นวันหยุดราชการนะครับคุณผู้ชมครับและบรรดาบริษัทห้างร้านโดยทั่วไปนั้นหรือสถาบันการศึกษาต่างๆนั้นก็หยุดทำการเรียนการสอนเช่นเดียวกันนี่จึงทำให้คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่ดูตาม้าตาเรือในตอนแรกเนี่ยนะครับก็เงิบไปเหมือนกันว่าโจมตีกกต.ว่ามาเลือกตั้งในวันทำการในวันปกติได้อย่างไรแต่ที่ไหนได้กลายไปเป็นวันปิยมหาราชหรือว่าวันหยุดนะครับในประเด็นดังกล่าวนี้เองทางด้านของพรรคอนาคตใหม่นะครับตอนแรกเนี่ยมองว่าการกำหนดวันเลือกตั้งแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะตามธรรมเนียมปฏิบัติการเลือกตั้งจะเป็นวันอาทิตย์เพราะเป็นวันหยุดราชการและทุกคนในประเทศหยุดงานพักผ่อนอยู่บ้านเลือกเวลาที่จะเดินทางมาเลือกตั้งได้ตั้งแต่เช้าจรดเย็นตามสะดวกรวมถึงจะได้ใช้เวลากับกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งได้อย่างเต็มที่แต่การกำหนดวันพุธแม้จะตรงกับวันหยุดราชการก็จริงแต่ก็เป็นวันหยุดราชการที่มีข้าราชการบางส่วนต้องทำงานนักเรียนนักศึกษาต้องประกอบกิจกรรมที่สำคัญ จากประเด็นที่พรรคอนาคตใหม่มองนั้นนะครับอย่างไรก็ตามก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้ามองกันให้ดีๆมันก็เป็นวันหยุดแต่ทั้งนี้ก็ต้องไปสอบถามความเห็นของกกต.เหมือนกันนะครับว่าเหตุไฉนถึงต้องไปจัดการเลือกตั้งซ่อมในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมซึ่งตรงกับวันพุธแม้จะเป็นวันปิยมหาราชทำไมไม่ไปจัดการเลือกตั้งซ่อมเหมือนกับการจัดการเลือกตั้งทั่วไปนั่นก็คือการใช้ วันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชมครับอีกประเด็นหนึ่งสำหรับการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดนครปฐมนั่นก็คือการเคลื่อนไหวของวันอยู่บำรุงนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งออกมาประกาศสนับสนุนแบบเต็มตัวเลยนะครับไปสนับสนุนผู้สมัครจากพรรคชาติไทยพัฒนานั่นก็คือนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์นะครับพร้อมกับฝากข้อความด้วยนะครับว่าผมเชียร์บ้านใหญ่ครับคนละพรรคแต่พวกเดียวกันนะครับเป็นที่ทราบนะครับว่าวันอยู่บำรุงนั้นมีความใกล้ชิดและสนิทสนมกับครอบครัวสะสมทรัพย์มาแต่ไหนแต่ไรนะครับและที่สำคัญการเลือกตั้งซ่อมที่เขตห้านครปฐมพรรคที่วันสังกัดก็คือพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ได้ส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณวันก็เลยมองว่าเขามีสิทธิ์ที่จะสนับสนุนผู้สมัครจากชาติไทยพัฒนานั่นก็คือนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์ส่วนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยไปสมัครสนุนพรรคการเมืองที่อยู่เคียงข้างกับพลังประชารัฐ ได้อย่างไรเรื่องนี้คุณวันก็บอกว่าต้องแยกแยะนะครับ และตนเองนั้นก็ไม่ได้ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ได้ที่จะมีปัญหากับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองแตกต่างกันแต่ประการใดนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือยุคนขยายปมร้อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ